สำบายดีครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ tingtong สิพาพี่น้องนะครับมาเก็บหมากหม่อนนะครับผมหมากหม่อนหรือว่ามัลเบอร์รี่นะครับผมก่อนที่เราจะไปเก็บหมากหม่อนนะครับเราก็มาทำความรู้จักกับหมากหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ก่อนนะครับ มอนหรือมัลเบอร์รี่นะครับผมเป็นพืชยืนต้นประเภทไม้พุ่มขนาดกลางนะครับผมสามารถเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่เขตร้อนนะครับผม อ่า แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีในดินทุกประเภทนำนะครับผม เอาเป็นว่าปลูกได้ทั่วไปทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยนะครับสำหรับ อ่า มอนนะครับหรือมัลเบอร์รี่ครับผม มอนที่เรารู้จักกันก็มีอยู่สองชนิดด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งก็คือมอนที่ปลูกไว้เพื่อกินผลนะครับผม อ่าผลมอนชนิดนี้นะครับเมื่อสุกจะเป็นสีดำครับผมมีรสเปรี้ยวอมหวานนะครับผม นิยมนำมารับประทานนะครับมาเฮ็ดเป็นแยมนะครับหรือนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้นะครับผม สำหรับต้นมอนที่พ่อแม่พี่น้องกำลังรับชมอยู่นี่นะครับผมเป็นต้นมอนสำหรับ กินผลนะครับผม สำหรับมอนอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นมอนที่ปลูกไว้เพื่อเลี้ยงไหมเป็นหลักนะครับผม มอนชนิดนี้นะครับจะมีใบขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีใบหลายนะครับใบดกนะครับใช้เป็นอาหารของไหมได้ดีนะครับส่วนผลจะมีหน่วยน้อยนะครับเมื่อสุกแล้วสิมีรสเปรี้ยวนะครับใช้รับประทานได้นะครับกินได้คือกันแต่ว่าบ่ค่อยนิยมปานใดนะครับเพราะว่ามันส้มนะครับ มัลเบอร์รี่นะครับมีทั้งหมดอยู่สามสายพันธุ์นะครับได้แก่มัลเบอร์รี่สีขาวนะครับมัลเบอร์รี่สีแดงแล้วก็มัลเบอร์รี่สีดำครับผม สำหรับสรรพคุณทางยาของต้นมอนนะครับผมก็ได้แก่นะครับหนึ่งก็คือเปลือกรากนะครับผม ใช้สำหรับอ่าขับน้ำส่วนเกินออกจากร่างกายนะครับปรับและเสริมธาตุน้ำครับผม ที่สองนะครับผมจะเป็นเปลือกนะครับเป็นยาระบายแล้วก็เป็นยาถ่ายพยาธินะครับผม ส่วนที่สามนะครับได้แก่ใบนะครับผมแก้ตาแดงตาแฉะตามัวนะครับตาฟางนะครับแล้วก็ระงับประสาทแก้ไอแก้เจ็บคอนะครับทำให้ชุ่มชื่นนะครับผม ส่วนที่สี่นะครับก็จะเป็นผลนะครับผม ผลของมอนนะครับใช้ขับเสมหะครับผม แก้เจ็บคอ เป็นยาระบายอ่อนๆครับผม แก้ธาตุบ่ปกตินะครับ อ่า ช่วยลดความเสี่ยงหลอดเลือดนะครับผม ครับผม เราได้รู้จักต้นมัลเบอร์รี่ดีแล้วนะครับ หมากหม่อนดีแล้วนะครับว่าอันใดเป็นหม่อนกินหน่วย อันใดเป็นหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ ทีนี้เราก็ไปเก็บหมากหม่อนได้เลยครับผม ตามติงตังมาเลยนะครับ ครับต้นหม่อนนะครับต้นหม่อนต้นนี้นะครับ อยู่บ้านของอ่ารุ่นพี่นะครับของติงตังเองนะครับผมเพิ่นปลูกไว้มีอยู่ต้นเดียวนะครับแต่ว่าดกดกขนาดวันเถาะ ดกอีหลีนะครับดกดกมากนะครับบ่ผู้ใดก็บ่ผู้ใดก็บ่ไปเก็บนะครับผู้ใดก็ ไอ้เพราะว่าเวลาเราไปเก็บเนาะไอ้หน่วยมันสุกจั่งซี้แหมครับมันก็ มันก็สิดำเดะดำติดมือ <laughs> มัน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  เหมือนมันช้ำง่ายอิหยังจั่งซี้นะครับพอเราจับจับค่อยค่อยจั่งซี้มันก็สิแตกแล้วก็มันก็สิเยิ้มออกมานะครับน้ำมันเยิ้มออกมามันก็สิดำติดมือนะครับผมก็เลยผู้ใดก็เลยรู้สึกว่าจะนิ่งกัน <laughs> เกี่ยงกันนะครับเกี่ยงกันนิ่งกันนะกันในการไปเก็บ อ่าหมากหม่อนมากินนะครับแต่ว่าเก็บมาแล้วนะครับก็แซ่บนะครับผม มันสิมีรสหวานนะครับหวานนะครับมีเปรี้ยวอยู่นิดๆนะครับแต่ว่าถ้าหน่วยแดงเลยนี่ก็คือ เปรี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บนะครับเราก็เลือกเก็บแต่หน่วยสีดำนะครับหน่วยหน่วยที่มันดำก็คือหน่วยที่มันสุกมันงอมแล้วนะครับมันจะมีรสหวานนะครับ พอเก็บมาแล้วนะครับก็มานิ่งกันเดะบัดนี้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน <laughs> สิกินสิกินสดสดเลยหรือว่าสิเอาไปปั่นจั่งซี้ก็นิ่งกันเนาะ <laughs> คนเราเนาะครับเนาะ <laughs> สุดสุดท้ายไอ้ที่แรกน่ะว่าว่าสิเอาเอามากินสด ครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งว่าสิไปปั่นนะครับปั่นเป็นอ่าสมูททีจั่งซี้นะแหมครับผมอ่าก็มันก็น่าสิแซ่บเนาะเพราะว่าเห็นเห็นเขาเจ้าเฮ็ดมันเป็นตาแซ่บจั่งซี้นะสรุปแล้วนิ่งกันไปนิ่งกันมาก็เลยได้กินสดครับผม <laughs> ผลของการนิ่งกันก็คือได้กินแบบสดๆอย่างนั้นนะครับแต่ก็อร่อยดีนะครับแซ่บครับผม เว้าถึงต้นหม่อนนะครับถ้ากะขาดบ่ได้เลยก็คือตัวไหมตัวดักแด้เนาะอันนั้นคือเป็นเป็น เป็นหม่อนที่ที่ใช้เลี้ยงไหมนะครับมันคนละอย่างกันกับอันนี้เนาะหน่วยมันก็จะส้มนะครับมันสิส้มส้มหน่วยน้อยน้อยดอกครับ หน่วยน้อยน้อยส้มส้มเนาะ อ่าเพิ่นเอาไปเลี้ยงไหมไปอันนี้นะแหมครับผมและทีนี้อ่าพอมันเป็นดักแด้เนาะมันเข้าฝักมันอิหยังแล้วเพิ่นมาสาวไหมนะแหมครับผมสมัยแต่กี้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 อีหลีครับตอนน้อยน้อยนะครับก็จะ อ่า มีคุณยายข้างบ้านเนาะ เพิ่นเลี้ยงไหมนะครับ เพิ่นก็จะสาวไหมเนาะ เราก็มีหน้าที่ไป <laughs> ไปจูฟืนให้เพิ่นเนาะ ไปจูฟืนให้เพิ่นเพื่อที่สิ อ่า นั่งท่ากินดักแด้นะครับผม แต่กี้มันคือจั่งมันแซ่บอีหลีนะครับ ตอนสมัยเด็กน้อยเนาะ เฮ็ดอิหยังก็แซ่บ ด้วยความที่แบบว่า <laughs> โดนโดนเทื่อ มัน มัน มันโดนเทื่อนะครับ กว่าจะได้กินเนาะ กว่าจะมีดักแด้มีอิหยังกิน แต่ว่าซุมื้อนี้มีขายอยู่ทั่วไปแล้วนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ อ่า ให้เกียรติติดตามรับชมช่องของติ่งตังเนาะ มาฟังติ่งตังจ่ม มาฟังติ่งตัง อ่า เล่าเรื่องต่างๆให้ฟังนะครับ จั่งใดก็ติ่งตังก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับ คลิปหน้าสิพ้อกันอยู่ไสนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของติ่งตังไว้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณครับ